สวัสดีครับ Thailand Top สิบ ภูมิใจเสนอ สิบ โรงแรมเด็ดในย่านน่าน เตรียมตัวให้พร้อมกับที่พักสุดชิค บรรยากาศดี และบริการเยี่ยม พร้อมที่จะทำให้คุณหลงรักเมืองนี้ อย่าพลาดชมจนจบว่า โรงแรมไหนได้อันดับหนึ่ง
อันดับที่ สิบ ขอแนะนำน่านบูติคโฮเทล โรงแรมเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ในตัวเมืองน่าน ห้องพักกว้างขวางสะอาด และเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนอย่างแท้จริง บรรยากาศดีมาก พร้อมบริการที่อบอุ่นจากพนักงานที่น่ารัก ห้องน้ำสะอาด พร้อมผลิตภัณฑ์อาบน้ำจากธรรมชาติที่หอมสดชื่น นอกจากนี้ ยังมีบริการจักรยานให้ปั่นชมเมือง และใกล้กับตลาดเช้า วัดภูมินทร์และถนนคนเดิน ทำให้สะดวกต่อการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อาหารเช้าก็อร่อย จึงไม่แปลกใจเลย ที่ทุกคนต่างชื่นชอบโรงแรมนี้ หากมีโอกาสต้องลองมาเยือนสักครั้ง
Let's go.
อันดับที่ เก้า โรงแรมน่านตรึงใจโรงแรมที่สะดวกสบายและเงียบสงบ ตั้งอยู่ใกล้สนามบิน ทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องง่าย ห้องพักกว้างขวาง และสะอาดพร้อมห้องน้ำที่แยกโซนอ่าง และฝักบัว เหมาะสำหรับครอบครัวหรือธุรกิจอาหารเช้า มีให้เลือกหลากหลายเมนู แม้จะมีช่วงเวลาที่อาหารไม่เติม แต่รสชาติอร่อยและสดใหม่ พนักงานบริการดีเยี่ยมยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมให้คำแนะนำที่ดีสระว่ายน้ำที่ร่มรื่น ช่วยให้คุณผ่อนคลายหลังจากการเดินทาง โรงแรมนี้มาพร้อมกับบรรยากาศที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน จะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ
Let's go.
อันดับที่ แปด ขอแนะนำ น่านกรีนเลควิว รีสอร์ทที่มอบประสบการณ์การพักผ่อนที่น่าประทับใจ ด้วยห้องพักกว่า แปดสิบ ห้อง ที่มีทั้งวิลล่า และห้องซูเปอริเออร์ บรรยากาศรอบด้านสงบร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ห้องอาหารลีลาวดี เสิร์ฟอาหารอร่อย โดยเฉพาะแกงเขียวหวานที่ถูกปาก พร้อมบริการที่เป็นกันเองจากพนักงาน นอกจากนี้ยังมีห้องประชุมสำหรับงานสัมมนา หรือจัดเลี้ยงถึง สี่ ห้อง ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ทั้งหมดนี้ทำให้น่านกรีนเลควิวเป็นที่พักที่คุณไม่ควรพลาดในการมาเยือนน่านอีกครั้ง
Let's go.
อันดับที่ เจ็ด ชั่วโมงนารีสอร์ทเป็นสถานที่พักผ่อนที่น่าประทับใจมากค่ะ ห้องพักกว้างขวางสะดวกสบาย รองรับได้ถึง สาม คนที่นอนนุ่ม และห้องน้ำสะอาดสะอ้าน ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นทุกครั้งที่เข้าพัก พร้อมด้วยบริการที่อบอุ่นจากพนักงานที่พูดจาไพเราะ ที่นี่มีกาแฟ และกาต้ม ให้บริการในห้องพัก และหากมาในช่วงนาข้าวรับรองว่าคุณจะได้สัมผัสวิวที่สวยงามไม่เหมือนใคร นอกจากนี้ยังใกล้ร้านอาหารชื่อดัง และอยู่ห่างจากเมืองเพียง ห้า นาที ทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับบรรยากาศ เงียบสงบได้อย่างเต็มที่ ไม่แพ้การบริการที่ดีเยี่ยมของน้องสาวที่รีเซพชัน นับเป็นที่พักที่เหมาะสมกับทุกคนที่ต้องการการพักผ่อนที่แสนสบายค่ะ
Let's go.
อันดับที่ หก โรงแรมปาโกด้าไซท์เป็นที่พักที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัส ความเป็นธรรมชาติ และความสงบใกล้วัดพระธาตุแช่แห้ง เพียงแค่เดินไปไม่ไกล ห้องพักกว้างขวางสะอาดและมีหมอน ให้เลือกถึงสองแบบนอนหลับสบายแน่นอน อากาศเย็นสบาย และบรรยากาศรอบข้างเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน คุณแม่เจ้าของที่พักดูแลเป็นกันเองมาก การบริการชั้นยอดพร้อมอาหารเช้าอร่อยๆ ที่จะทำให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างสดชื่น ที่จอดรถกว้างขวาง และมีร้านอาหารอร่อยในตัวเมืองใกล้เคียง มาพักที่นี่แล้ว จะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านญาติญาติที่นี่ คือจุดหมายที่ไม่ควรพลาด เมื่อมาเที่ยวเมืองน่าน
Let's go.
อันดับที่ ห้า ขอแนะนำอภิรตา รีสอร์ท ที่พักสไตล์รีสอร์ทที่มอบความเงียบสงบ และบรรยากาศร่มรื่น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีจากความวุ่นวาย ห้องพักสะอาดมาก แอร์เย็นสบาย ทำให้คุณสามารถนอนหลับอย่างเต็มอิ่ม พนักงานบริการดีเยี่ยม อัธยาศัยดี ช่วยให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน และที่สำคัญมีบริการรับส่งที่สนามบิน เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง รอบๆรีสอร์ทยังมีพื้นที่ให้เดินเล่นยามเช้า อากาศดีสดชื่น นับเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหาที่พักในน่านอภิรตา รีสอร์ท คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด
Let's go.
อันดับที่ สี่ ขอแนะนำ น่านริมน้ำ ที่พักสุด ชิคติดริมน้ำ น่าน ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบชิลๆกับบรรยากาศที่งดงามและเงียบสงบ คุณจะได้เพลิดเพลินกับการนั่งดื่มกาแฟหอมกรุ่น ท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมทั้งมีจักรยานให้ยืมขี่เล่น รอบๆสถานที่ที่นี่ยังเป็นที่พัก Pet Friendly ที่คุณสามารถพาน้องหมามาด้วยได้อีกด้วย อาหารเช้านั้นก็อร่อยไม่แพ้กัน แถมยังมีเค้กแครอทและมัทฉะที่เข้มข้นจนต้องบอกต่อ นอกจากนี้ยังมีแมวน่ารักให้เราได้ชื่นชม ถือเป็นที่พักที่เหมาะสำหรับครอบครัว หรือการมาพักผ่อนกับเพื่อน เพื่อนที่จะสร้างความทรงจำดีๆให้กับทุกคน
Let's go.
อันดับที่ สาม ขอแนะนำโรงแรมบ้านรู้ใจที่เป็นที่พักสุดชิลในน่าน ห้องพักสะอาด และตกแต่งสไตล์ลอฟท์อย่างมีเอกลักษณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็น หรือแม้กระทั่ง กาน้ำร้อน และกาแฟสำหรับเติมพลังในยามเช้า พิเศษสุดคือที่จอดรถกว้างขวาง และบรรยากาศ เงียบสงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ให้ทำครัวเล็กๆ สำหรับคนที่ชอบทำอาหาร ส่วนเจ้าของบ้านน่ารักและเป็นมิตร ชวนคุยเก่ง ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆ ที่พักนี้ ห่างจากถนนคนเดินเพียง ห้า นาทีเหมาะมาก สำหรับคนที่อยากสำรวจเมืองน่านในบรรยากาศที่เป็นส่วนตัวและเงียบสงบ
Let's go!
อันดับที่ สอง ขอแนะนำโรงแรม บุนระพีเฮ้าส์ที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองน่าน ที่นี่เป็นที่พักที่สะดวกสบาย และเป็นกันเองมาก ห้องพักกว้างขวาง มีเตียงใหญ่และเตียงเล็ก แถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งแอร์ตู้เย็นทีวี และบริการกาแฟฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับผู้ที่มีน้องหมา สามารถนำมาพักได้อย่างสบายใจ นอกจากนี้ยังมีที่นั่งพักผ่อนด้านนอกที่สะอาด และมีระเบียบ พร้อมทั้งเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญให้บริการอีกด้วย ที่พักตั้งอยู่ใกล้ตลาดเย็น และเซเว่นทำให้สะดวกต่อการหาซื้ออาหารและของใช้ เจ้าของบริการดีและอัธยาศัยดีมาก หากมีโอกาสมาเยือนน่านอีกครั้ง ต้องแวะมาพักที่นี่อีกแน่นอน
Let's go!
อันดับที่ หนึ่ง โรงแรมริสาสินี สปา แอนด์ รีสอร์ท เป็นสถานที่ที่คุณต้องมาเยือนสักครั้งในชีวิต ความประทับใจเริ่มต้นตั้งแต่บรรยากาศ ที่ผสมผสานระหว่างสไตล์ไทยล้านนาและโมเดิร์น พร้อมเพดานสูงโปร่งทำให้รู้สึกสบายใจสุดๆทุกมุมในที่พักสะอาด และกว้างขวาง พนักงานบริการดีเยี่ยม สุภาพและเอาใจใส่ อีกทั้งยังมีสปาที่โดดเด่นนวดออยล์และกดจุดได้อย่างยอดเยี่ยม แนะนำให้ลอง นอกจากนี้ คาเฟ่ที่มีครัวซองอร่อย และกาแฟหลากหลายเสิร์ฟในบรรยากาศ เรือนไทยเก่าทำให้การพักผ่อนสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น หากคุณต้องการผ่อนคลาย และฟื้นฟูร่างกาย นี่คือที่ที่คุณไม่ควรพลาด
ถ้าคุณรู้จักโรงแรมเด็ดๆในย่านนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วย กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาด สิบ อันดับเด็ดๆ ที่คุณอาจยังไม่เคยรู้